นักกีฬาไทยไม่แพ้ใครในโลกส่องห้าอันดับสุดยอดนักกีฬาไทยแต่ละคนดีกรีระดับโลกทั้งนั้นครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันนะครับเรียกว่ามีนักกีฬาหลากหลายชีวิตออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาอย่างมากมายครับและในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูห้าอันดับสุดยอดนักกีฬาไทยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศกันครับซึ่งจะมีใครกันบ้างนั้นมาฟังกันได้เลยครับ
นักกีฬาไทยไม่แพ้ใครในโลก ส่องห้าอันดับสุดยอดนักกีฬาไทย แต่ละคนดีกรีระดับโลกทั้งนั้น ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบันนะครับเรียกว่ามีนักกีฬาหลากหลายร้อยชีวิตนะครับได้ออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาอย่างยาวนานและในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูห้าอันดับสุดยอดนักกีฬาไทยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศกันครับซึ่งจะมีใครบ้างนั้นมาฟังกันได้เลยครับอันดับที่ห้าเอริยาจุฑานุกาลโดยมีชื่อในวงการว่าโปรเมโปรสาวนักกอล์ฟระดับโลกโดยดีกรีรางวัลคร่าวๆของเธอนะครับนับตั้งแต่เข้าสู่ แอล พี จี ทัวร์ในฐานะสมาชิกทัวร์ปี สองพันสิบห้า นะครับแค่ปีเดียวเธอประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ถึง ห้า แชมป์ในปี สองพันสิบหก พร้อมครองมือหนึ่งและแชมป์ Race to The ซี เอ็ม อี Global ก่อนที่จะก้าวขึ้นมือหนึ่งของโลกครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด และแถมยังเป็นคนไทยคนแรกไม่ว่าหญิงหรือชายที่ครองมือหนึ่งกอล์ฟโลกได้อีกด้วยครับ อันดับที่สี่ พาณิภัควงศ์พัฒนกิจหรือน้องเทนนิสสำหรับนักกีฬาเทควันโดหญิงผู้กวาด สิบแปด แชมป์จาก ยี่สิบเอ็ด รายการที่ลงแข่งก้าวสู่ตำแหน่งแชมป์โลก สอง สมัยครับและนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เธอยังไม่เคยปราชัยให้กับใครอีกเลยพร้อมครองมือหนึ่งของโลกอีกด้วยครับรวมไปถึงซีเกมที่เวียดนามและล่าสุดที่กัมพูชาก็ไม่พลาดเก็บเหรียญทองเช่นกันครับซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ประกาศอย่างไม่เป็นทางการนะครับในการเลิกเล่นทีมชาติหลังจบศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยครับ อันดับที่สาม เมรัชนกหรือเมมีชื่อจริงว่ารัชนกอินทนนท์ครับเป็นนักกีฬาแบดมินตันหญิงชาวไทยอดีตนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของโลกในปี สองพันสิบสี่ นะครับน้องเมยังคงสร้างความมหัศจรรย์อีกระลอกจากการครองแชมป์รายการซูเปอร์ซีรีส์ติดต่อกันสามสัปดาห์ครับตั้งแต่ที่ประเทศอินเดียมาเลเซียและสิงคโปร์ครับจนส่งผลให้เก็บคะแนนสะสมก้าวขึ้นสู่มือหนึ่งของโลกได้สำเร็จครับนอกจากนี้เองน้องเมรัชนกเธอยังเป็นนักแบดมินตันที่ทำสถิติเป็นแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์อายุน้อยที่สุดในขณะนั้นด้วยครับด้วยวัย สิบแปด ปี อันดับที่สอง ชนาธิปสรงกระสินธ์มีชื่อเล่นว่าเจหรือฉายาที่แฟนบอลชาวไทยสุดคุ้นหูกับฉายาเมสซี่เจนะครับสำหรับชนาธิปนะครับเจ้าตัวเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทีมชาติไทยทั้งนี้เองชนาธิปยังเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีคว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกม สองพันสิบสาม ที่พม่าและซีเกม สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์ครับรวมถึงคว้าอันดับสี่ในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีใต้อีกด้วยนอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันสิบสี่ ครับ อันดับที่หนึ่งเป็นของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น โดยเจ้าตัวมีชื่อเล่นว่าวิศักดิ์สินวังเอกนะครับกำปั้นชาวไทยเจ้าของแชมป์โลกสองสมัย และรางวัลแชมป์ต่างๆอีกนับไม่ถ้วนครับ โดยครั้งล่าสุดเจ้าตัวได้พ่ายให้กับเจสซี่แบมโรดริเกสแชมป์โลกสมัยที่สามครับ แต่อย่างไรก็ดีเจ้าตัวมีสถิติการชกชนะ ห้าสิบ น็อก สี่สิบสาม แพ้ ห้า และเสมอเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ ท้ายสุดหากว่ามีข่าวสารข้อมูลที่ตกหล่นผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ